สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ไผ่อยากจะมาคุยในประเด็นร้อนแรงที่ กำลังมีมากเลยนะตอนนี้ แล้วก็คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาคู่ฝรั่งต่างต่างชาติที่ เรากำลังสนใจกันนะคะ นั่นก็คือกระแสในเรื่องของการโยกย้ายส่ายสะโพกเฮ้ยย้ายประเทศนะคะ ตอนนี้เนี่ย กำลังมาแรงมากเลยใน Facebook นะ ผลจากเรื่องของการเมืองบ้าง เรื่องสภาพสังคมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราบ้าง หลายๆคนกำลังมุ่งประเด็นพูดถึงในเรื่องของการย้ายประเทศนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการย้ายประเทศนั้น จะว่าไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ยาก นะคะหรือมันไม่ใช่ง่ายอ่ะ เอ๊ะตกลงมันง่ายหรือมันไม่ง่ายนะคะ เราลองมาพิจารณาดูในแง่ที่ว่าอยู่ๆเราอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนั้น มันก็คง ไม่ง่ายใช่ไหม แต่มันก็มีนะคะหลายๆวิธีที่เราสามารถจะทำได้ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ไม่เอาไม่ไหวแล้วแก่ป่านนี้แล้วโอ้จะย้ายไปไหนล่ะจะทำยังไงล่ะจะไปได้เหรอนะคะเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้าเป็นห่วงอุ้ยสารพัด สารพัดจะเป็นห่วง แต่เราเคยคิดบ้างไหมคะว่า สิ่งที่เราเป็นห่วงนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างนะคะมันสามารถที่จะ เอ่อขจัดปัดเป่าหรือมันสามารถที่จะทำให้มันไปด้วยกันได้กับสิ่งที่เรามุ่งหวังนะคะ ถ้าใครรู้จักอาจารย์ไผ่ดีเนี่ยก็คงจะทราบนะว่าอาจารย์ไผ่นั้น ลาออกจากราชการนะคะแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศเมื่ออายุห้าสิบเอ็ดปีอ่าเป็นสาวแก่แล้วนะห้าสิบเอ็ดเนี่ย เอาไปไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาเมื่ออายุห้าสิบเอ็ดปี สำหรับหลายๆคนอาจจะบอกว่าอู้ตายแล้วบ้าจังเลยไปทำไมนะไปลำบาก แต่ความจริงแล้ว มันก็ไม่ใช่ว่าชีวิต ในการที่เราจะไปอยู่ต่างประเทศมันจะลำบากแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันมีหลายๆวิธีที่เราสามารถที่จะอยู่ในต่างประเทศได้ บางคนมีความรู้ความสามารถนะคะก็อาจจะ ติดต่อหาคนซึ่ง เราไปเป็นแรงงานนะคะไปเป็นแรงงานไปทำงานในต่างประเทศแต่ทั้งนี้ต้องไปให้มันถูกต้องด้วยนะคะไม่ใช่ไปทำงานในต่างประเทศแบบชนิดที่ว่าหลบๆซ่อนๆเพราะว่าถ้าเราไปทำผิดกฎหมายถูกจับก็จะถูกส่งกลับประเทศไทยของเราได้แล้วก็ไม่สามารถไปได้อีกนะคะเพราะว่าจะขึ้นแบ็คลิสต์ ทีนี้ ถ้าเราพูดกันในแง่ของคนทั่วๆไปและผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะ แต่ว่าผู้หญิงอาจจะมีโอกาสในการที่จะไปอยู่ต่างประเทศได้ง่ายขึ้น โดยวิธีการหาแฟนหรือหาคู่ฝรั่งต่างชาตินะคะ แต่จะว่าไปแล้วผู้ชายก็ไม่ใช่ว่ายาก เพราะเหตุว่าถ้าผู้ชายเป็นเกย์ ถ้าคุณชอบผู้ชายด้วยกันนะคะ คุณก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกัน เพราะว่าฝรั่งในหลายๆชาติเขาเปิดโอกาสให้มีการแต่งงานกันระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นก็ลอง เปิดใจกว้างนะคะ เปิดตาดูแทนที่คุณจะคบกับผู้ชายในประเทศไทย คุณก็หาแฟนฝรั่งเลยค่ะ หาชาติที่เขายอมรับให้ไปมีการแต่งงานและคุณสามารถที่จะไปอยู่กับเขาได้ ในสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ที่อาจารย์ไผ่อยู่ก็มีเช่นกันนะคะ ที่เขาอนุญาตให้ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแต่งงานแล้ว คุณก็สามารถที่จะมาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ โดย สามีหรือภรรยาของคุณนั้น ช่วยให้คุณมาอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ย ถ้าต้องการที่จะหาคู่หาฝรั่งต่างชาติแล้วก็มา เอ่ออยู่กับเขาในต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นไปได้มากนะคะ เอ่อเราต้องเริ่มก่อน เริ่มหาก่อนนะคะ อย่ากลัว หาก่อนเลยว่าเรานั้นอยากจะมาอยู่ประเทศอะไร เราก็หาคู่หาฝรั่งต่างชาติในประเทศนั้นศึกษาดูให้ดี เพราะไม่ใช่ว่าทุกประเทศเราจะไปอยู่ได้นะคะ เอ่ออย่างประเทศบางประเทศที่เขา ไม่ต้อนรับผู้หญิงเอเชีย หรือว่าไม่ต้อนรับ เอ่อเขามีอยู่แล้ว อ่า มันมีเรื่องศาสนาเรื่องอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปสนใจ อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปอยู่กับเขา อย่าไปหาฝรั่งแบบชาตินั้นนะคะ แต่ชาติไหนที่เขายินดีที่จะรับสาวไทย แล้วเราก็คิดว่าเราเอออวยไปกับเขาได้นะคะ เราก็ตั้งหลัก หาแฟนฝรั่งเลยค่ะ อาจารย์มักจะพูดว่าหาแฟนฝรั่งนะคะ เอ่อ เพราะว่าคำว่าฝรั่งนั้นในความคิดของอาจารย์นั้นดีกว่าคำว่าต่างชาติ เพราะว่าต่างชาตินี้มันมีหลายชาติมาก แต่คำว่าฝรั่งนั้นมันก็คือรู้จักมากฝรั่งอะนะฮะ เอ่อ ฝรั่งที่ไม่ใช่มะม่วงไม่ใช่ทุเรียนอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่า ในสายของอาจารย์อาจารย์ไม่คิดว่าเอ่อในเรื่องของการไปอยู่กับมุสลิมไปอยู่กับแขกไปอยู่กับอะไรพวกนี้มันจะ work นะคะ เพราะฉะนั้นการหาคู่ที่เป็นฝรั่งจะทำให้คุณมีโอกาสดีในชีวิตสามารถที่จะโยกย้ายไปอยู่ในประเทศของเขาได้ ถ้าแต่งงานแต่งการแล้วก็จดทะเบียนให้ถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้เขานั้น support คุณนะเกื้อหนุนคุณแล้วก็ไปอยู่ในประเทศของเขาไปหางานทำหรือไปเป็นแม่บ้านมีลูกมีเต้าสำหรับคนที่อายุอย่างน้อยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากย้ายประเทศจากประเทศไทยไปอยู่ในต่างประเทศลองนะคะลองมองหาแฟนที่เป็นฝรั่งต่างชาติศึกษาดูค่ะใครใครที่สนใจนะคะเข้ามาในเพจอาจารย์ไผ่ไลฟ์โค้ชมาสเตอร์ไผ่ไลฟ์โค้ช ใน Facebook ของอาจารย์ไผ่ได้นะคะเรามีโปรแกรมของการ ทำพรีเมียมโค้ชในการที่จะสอนคุณเป็นสมาชิก วี ไอ พี เพื่อที่คุณจะหาแฟนฝรั่งต่างชาติได้อย่างมีคุณภาพนะคะแล้วก็ไม่ถูกหลอกลวงจากพวกสแกมเมอร์ทั้งหลายเข้ามาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ